มีอยู่จริงไหม <laughs> แฮปปี้แลนด์
ไม่รู้เลยนี่อะไรโอ้ยเราถืออะไรสักอย่างอยู่ด้วยน่ารักจัง
เขายังไม่โหลดเลย จินไปถืออะไรที่ไหนเนี่ย
มือนี่ไง
จริงด้วยประทัดหรือเปล่า
เอ๊ะ
ฉัน
เอาออกยังไง
อ๋อมันน่าจะไม่เป็นด่านให้เดินเล่นเฉยๆนะเราว่า
เอาเหรอ แต่มัน save อะ
เซฟแล้ว
<laughs>
Tower
อันนี้คือชื่อด่านที่เราเคยเล่นปะ
อ้าว พามาที่ไหนนี่
Tower คือด่านที่เราเคยเล่นปะ
เสียงอะไร
ชานเปิด บี จี เอ็ม
When no one is on
เขาไม่เห็นจินอ่ะ
อยากเล่นรถไฟเหาะ
เรากำลังเล่น พาราชูทอยู่
โอ้ชานชานอย่าตีเขา
พาราชูทมันเบี้ยวๆอ่ะ
รถไฟเหาะอยู่ตรงไหน
Tower คือด่าน Tower ที่เราเคยเล่นปะชาน
ไม่ใช่
รถไฟเหาะมันเริ่มตรงไหนอะ
อ๋อมันเป็นจุด warp เหรอเนี่ย
รถไฟเหาะรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
รถไฟเหาะมันไปเริ่มตรงไหนอะ
ไปนั่งรถไฟเหาะกันดีกว่า
อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย
ไอ้พาราชูทนี่มัน
ฉลองตอนจบเหรอได้
ว้าวกลัวจัง
ตามหาทางขึ้นรถไฟเหาะกัน
เขาเห็นแต่ทางขึ้นชิงช้าสวรรค์เอ้ยเขาเจอแล้วเขาเห็นรถอะ
เราก็เจอแล้วไอริฟ เออ
อะ
ไกลจังเลยทางขึ้นรถไฟเหาะ
เขาเห็นรถไฟแต่ไม่รู้ว่ามันวิ่งหรือเปล่ามันไม่วิ่งอ๋อนี่ไงมีปุ่มให้กดวิ่งก็คือเขาโดดมาจาก tower ทุกคน เข้า tower มาแล้วก็โดดมาก็ถึงเลย
เราไม่ยอมตายอะเราไปกลับไป tower ไม่ได้อะ
Reset grab the seat to unlock pedal press the front car button to start เอาละ
ไปด้วย
อึ๊บขึ้นไปไง เขาจะนั่งชั้นหน้าสุดเองอื้อ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ขึ้น tower แล้วลง
เตียงที่นั่งข้างๆยังว่าง
ลงมา
เข้ามาได้นะจิน
อยู่ข้างบน tower
โดดลงมาจิ
เรากำลังเดินไป
โดดลงมาจาก tower
มาเลยจิน จินมานั่งกับเขาก็ได้เพราะเขาไม่รู้ว่ากดปุ่มตรงกดเขาจะยื่นมือไปกดปุ่มได้หรือเปล่า
ต้องมีคนกดปุ่มหนึ่งคน
ใช่เขาอยู่หน้าสุด
ไหนเราไปนั่งกับเฮียใช่ไหม
ได้ ขึ้นมาเลยจิน ยินดีต้อนรับ
ชานมาพร้อมกับไฟ
อย่าเพิ่งกดปุ่มนะจินอย่าเพิ่งกดปุ่มจะเหยียบแล้ว
ชานจุดพลุแล้วอ่ะ
ฮะ
ชานจุดพลุ
ใส่เกลือ
อยู่ในบอล
ฮะ
บอล
<laughs> บอลไหนวะ
อยู่ตรงรางอ่ะ
อ้าวเราไม่เล่นเหรอ
อยู่ในโดนขังอยู่เนี่ยน่าจะมีคนกดพอร์ต
ไปเกาะ
<laughs>
เอ้า กด reset ดิไหนวะ
หรือมันบั๊กวะ
ไหนวะวอนไหนวะ อ๋อนั่นแน่เลยอยู่ในบอลนั้นเจอโหลด checkpoint เลย
นั่น
<laughs>
จินจับไว้นะจินกดปุ่มให้หน่อยเลยเขากลัวรถไฟมันแรงเกิน
หรือไม่งั้นเราก็กด เรากดโหลด checkpoint ให้ทุกคนเลยได้ปะ
เอาดิ
อ่ะเกิดปะไม่
โอเค เกิดเกิดที่ tower
อ๋อนี่ไงเกิดแล้วเกิดแล้ว โอเค โอเคโอเคโอเค
เอาทุกคนเราเดินไปกัน
นี่ไงกระโดดลงไปเลยทุกคน
ใช่ ใช่แล้วโอ้
ไม่นะลูก
งั้นไม่โดดแล้วทางนั้น <laughs> ขอบคุณสำหรับบทเรียน
<laughs>
<laughs> ไปละ
ล่วง รอด้วยกำลังไป
<laughs>
เออจุดพลุด้วย
จุดยังไงอ่ะเขาอยากเอามันออกไปจากมือเขาอะ
ตรงนี้มั้ง
จุดเสร็จแล้วเอามือออกไปจากมือได้ไหมหรือไม่ได้แค่มีไฟ
เออ มือมันเอาลงไม่ได้เลยปะ
ไม่นะ
ไปเกือไปไหนอีกแล้วอ่ะ
อยู่ข้างบน
เฮ้ยชานของเขามีไฟแล้วอะ
เรามาแล้วก็รถไฟเหาะ
เอ๊ะไม่ใช่นั่นไฟของชาน เฮ้ยชิงช้าสวรรค์ก็น่าเล่นนะทุกคน
ไม่เอาแล้ว <laughs> สอนเข็ดแล้ว
<laughs>
แอปเดอะฟอนต์เพจเดอะฟอนต์คาร์บอทอนทูสตาร์
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกมีปุ่มเหรอ
มี
มี
เดี๋ยวเขาก็จินขึ้นรถก่อน
ไปไหมทุกคน
เดี๋ยวเขาจับจินจับไว้แน่ๆนะ
ไปไหม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เคนจับเราไว้ด้วยได้ปะ
ไม่มือขวามันเป็นอะไรไม่รู้อะเขาก็อยากจะจับเหมือนกัน
ไม่นะมือซ้ายมันไม่ยกขึ้นอ่ะ
เออ
เฮ้ย
จินพร้อมไหม
Get the front button
โอ้ ready ไหมทุกคน
ทุกคนขึ้นรถยัง
โก
ไปแล้วไปแล้ว
เขาทำไมสองคนนั้นต้องไปเบียดกัน
เบียดกันด้วยนะ เออนะ
เร็วจิน
โก
อย่างแหวนอย่างแรง
ซิ่งแล้วมันซิ่ง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมันซิ่ง
จิน ทุกคนจะไว้ให้แน่นๆจิน
กลับขึ้นรถยังไงอะกลับขึ้นรถยังไง
ขึ้นมาเร็ว
โทษนะขอโทษ
จินทำไมไม่จะโอ้ย
เทียน เทียนยื้อเราไว้ไปแล้ว
ตีลังกา จิน
ยื้อเราไว้ไม่ได้
ถ้าเป็นชีวิตจริงจินตายไปแล้ว ดูเขากับจินนี่
มันซิ่งโอ้
ดูดูครอบครัว
ยมันซิ่ง
จินเขาเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันเทียนตอนนี้เทียนเหยียบเราอยู่แล้ว
สภาพเราแย่มากเฮ้ยจบจบรอบยังโอ้ตีลังกา
โอ้
my god ฮะเขาไปนั่งดีๆได้ยังไงอะ
ทำไม
ทำไมเขานั่งดีๆไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล่วง
แหม
ตีลังกา
สภาพอยู่ เออ
เทียน
เจนไหวไหม
จับเราหน่อยได้ปะ เราเราไปด้วยนี่
จินขึ้นมาแล้ว
เราจับเทียน
มันจะจบแล้วทุกคนอดใจไว้
รอบมันยาวจัง
ถ้าเป็นชีวิตจริงคงตายไปแล้ว
เทียนเทียนจับไว้
เขา
จับไว้เทียน
ยื้อไว้อยู่ มันช้าลงแล้วเออ
เอ้ ยเอ้ยถึงแล้ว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 
โอเค
หนูรอดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโล
<laughs> มีคนไม่รอด
อ๋อทำไมมันไปต่ออ๋อ
มันจบ
ใจ
โอ้ my god
ไง
ช่วยด้วยบัส
อ๋อ <laughs> อ๋อว่าทำไมฮาไม่ออกจากรถ
พี่ฮานั่งพี่ฮานั่งอยู่ติดกับที่นั่งเพราะว่าบาขอ นึกว่าเป็นเพราะจับเพลง เออจะสวรรค์จี
อ่ะ
เอาขึ้นยังไงวะเนี่ย
อ้าว เพื่อนอยู่ไหนอะ
คืออันด่านนี้เอาไว้เพลินๆอย่างเงี้ยเหรอ
กลับมา
มันมีนี่ด้วยนะเขาเรียกอะไรทอร์นาโดเหรออยู่ตรงนู้นอะ
เออไปกัน
แล้วไหน ไหนเกลือ
อืมอยู่ไหนกันวะ
<laughs> อยู่ที่ tower ไงเกลือเกลืออยู่ไหนอะ หล่นไปตรงไหนแล้ว
โอ้ย
ตกรางไปตอนไหนอะ
เราก็ไม่เจอใคร
ที่ไหนวะที่ไหนวะ
เขาอยากเอาไอ้ กระบอกนี่ออกจากมือเขาอ่ะ
ทอร์นาโดมันอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
เล่นรถบัมไหม
เฮ้ยมีสลิงด้วย
ไหนมีรถบัมด้วย
ทอร์นาโด รถบัมอยู่ข้างๆรถไฟ
เฮ้ยรถบัมก็เห็น
มีรถบัมด้วยเหรอ
ทอร์นาโดอยู่ไหนอะ
อืม
ทอร์นาโดอยู่คนแบบถ้าไอ้นี่อยู่ขวาทอร์นาโดอยู่ซ้ายอะจากหัวจาก tower
เฮ้ยมีแรปด้วย แรปเปอร์แรปเตอร์
raptor ไอ้ถ้วยที่เกลือไปติดไงใช่ปะ
อืม
ไม่ใช่อันนั้นหรออันนี้อันนี้ไม่ใช่หรออันแดงๆเนี่ย
อ๋อแดงๆนะมันเออไม่แน่นะ
not a ถ้วย เขาอาจจะมีเพลงที่มันกว่านี้
<laughs>
อันทุกคนอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออันนู้นหรือเปล่าอันนั้นไวกิ้งนี่นะ
อยู่ทอร์นาโดเออไม่ใช่ไม่ใช่ทอร์นาโดอะ
ไวกิ้งปะ
เฮอริเคนอะไรสักอย่าง
จินอยู่ไหนวะ
เฮอริเคนปะเออเฮอริเคน
อันไหนอ่ะ ทำไมเขาหาทำไม
นู่นเนี่ย อันที่คล้ายๆไวกิ้งปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่น็อตอันนั้นดิ่
ไม่ใช
เขาเห็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันตอนเราเล่นรถไฟอ่ะแต่ไอที่เราสามคนกำลังเดินมานี่น่าจะไวกิ้ง <laughs> แล้วเรามาเกาะกลุ่มแบบผิดพลาดเหรอ
เฮ้ย นี่เพื่อน
โอ้ใช่ใช่
เท้าติดเลยเนี่ยเฮอริเคนเนี่ยเพื่อนๆมาแล้วเท้าติดเลยเนี่ย
อันนี้แหละ เฮอริเคนจริง
ออกไม่ได้แล้วด้วยเท้าติด
ต้องนั่งอย่างเดียวเราเราจะ start ยังไง how to start
มันบอกว่าเนี่ย start in seventeen second
โอ้ ไหนๆก็ลุกไปสตาร์ทแล้วขอนั่งตรงนี้แล้วกัน
ออกไม่ได้วะ
<laughs> ออกไม่ได้แล้ว
ฮะไม่สตาร์ท อ๋อนี่ไงขึ้นมาแล้วทุกคนนั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้โหหนีไม่ตรงด้วยเออหนีไม่ตรง
หัวติดอ่ะ <laughs> หัวอยู่อ๋อได้ละ
ทำยังไง
กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะโอ้
ทำยังไง
ถึงก็หล่น
อ้าว ล่วง <laughs> อะไรวะ
ยังไม่
ทำไมล่วงวะ
ยังไม่ได้เล่น
อ่ะ
ขอเอา ทุกคน
เอากลับมาแล้วเหรอ
ระบบ safety ไม่ดีเลย
ทำไมอะ
ราชานกำลังบันทึกภาพ
โอ้ย โอ้ยมันหัวเหมือนกันนะ
เกลือ ไม่ no ชานทำแบบนี้ไม่ได้โอ้ เขาหล่นเลย
มันหัวเหมือนกันนะเนี่ย
ฮึบเกื้อไปด้วย
<chuckles>
<laughs>
อ้าวหลุด
โอ้โฮ
<laughs> มาแล้วฮะ
<laughs>
<chuckles>
บอกเดียวเลยสามคน
<chuckles>
ท้อเกิน
ประหยัดประหยัดนั่งประหยัดประหยัดเฮ้ยจบรอบแล้ว
จบเราแล้วเดี๋ยวพื้นมันจะขึ้นมาปะตอนนี้ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ด้วย <chuckles>
โอ้พื้นมันขึ้นมาทุกคน
อุ๊ย
ระเบิด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจนยิงเหรอ
โอ๊ย
โอ้
เจน
แล้วเรายิงได้ยังไงอะ
ยโอ้ย
ฉันกดอะไรอ่ะ
เพื่อนแล้วเราออกยังไงอะขอโทษนะ <chuckles> ออกจากไอ้เครื่องเล่นนี้ยังไงเหรอ <chuckles>
มือติดอะ
ทำไมทุกคน
ฮะ
อ๋อเรากดผิดนี่เองเรากดเดิน <chuckles> เราเดินด้วยตัว E มาตลอดเลยตัว
กดอะไรยิงนะ
E ตัว E เฮ้ยเทียนทำยังไงดีอะเราอยากออกจากไอ้เครื่องเนี่ย
เขาจะ เดี๋ยวเขาลากจินออกไปเอง
ติด มือติดเหมือนกัน
โอ๊ยโอ๊ยทำยังไงดีอะ <chuckles>
กดเปิดเครื่องอีกรอบได้ไหม
ก็แล้วก็แล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ทำไม เขาพยายามดึงจินออกมา
แล้วแล้ว เออแล้วเราจะออกจากไอ้
มือเขาติดอยู่กับพื้น
ไอ้เครื่องเล่นนี้เท้าเราติดอยู่กับเครื่องเล่นเราทำยังไงเหรอ
มันรอบสองแล้วจินเขาไปละ
<chuckles> เทียนอย่าเพิ่งไป
จินปล่อยเขา โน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 อย่าทำแบบนี้
ไปด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ยไม่อยากเล่นแล้วอะ
จินหยุดยิงใครสักคนหยุดยิง
ไม่ใช่เราใครก็ได้ช่วยด้วยอยากเล่นอยากเลิกเล่นแล้ว
เขาจะทำยังไงดีเขาเขาปล่อยมือแล้วแต่จินไม่ปล่อยเอามือออกจากหัวเขา
อยากเลิกเล่นแล้วเย้
เย้ โอ้โห
หลุดออกมาเนี่ย
finally ไหนรถบัมป์ที่นางว่า
อ้าว
แต่ไปดูรถบัมป์กันจิน
ได้เลยไหนรถบัสอยู่ไหน
อยู่ข้างๆรถไฟเหาะ
ตรงนั้นที่มีเล้าอยู่ข้างล่าง
ได้ let's go โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยใครยิงอ่ะโอ๊ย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 เดินไม่ได้เลยโอ๊ย
โอ้ยทุกคนนี่เราเล่นเกมเดียวกันปะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาอ่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระโดดไม่ได้ทุกคนอย่าเพิ่งให้โอกาสเราเดินหน่อยทุกคน
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยใครอ่ะ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำทิมโอ๊ยขอเดินไปข้างหน้าหน่อยทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อี
อ๋อโอ๊ยเราเป็นเราเป็นสีทองอ่ะ
มันมีสี่ทีมเหรอ
เออมีสี่ทีมอ่ะเทียนมาเร็วสีทองรอเทียนอยู่เทียน
เขาเขาสีทอง
มาเร็ว
เข้าไปยังไงอ่ะ
เข้าเข้าได้แต่บังคับเลยบังคับรถยังไงเนี่ย
ไม่รู้ชาญขับ
อ๋อถ้าจับพวงมาลัยอ่ะมันขับเองเราบังคับแค่ซ้ายขวา
อ๋อโอเค
อืมตัวกลับด้านบังคับยังไงอะ
<laughs>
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 เขาเลี้ยวไม่เห็นได้โอ้โดนยิงอะ
โอ๊ย
รถคว่ำทำยังไงเหรอ
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยนี่มันเกมยิงปืนเหรอเกม
อืม
shooting เหรอเนี่ย
เขาไม่เข้าใจว่าเราเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า
มันบังคับยังไงเหรอ
หัวเขาอยู่ที่พื้น อืม จินพลิกรถเขาได้ไหม
เทียนเดี๋ยวเรายิงนะเนี่ยเราเรากำลังพยายามยิงให้เทียนพลิกรถ
โอเคขอบคุณนะจินโอเคดีขึ้นเยอะเลย เป็นพลิกแบบสมบูรณ์แบบ อืม สิ้นหวังเกิน
นี่ไง
ทุกคนลุมยิงเขาเหรอ
นี่เทียน ช่วยหนักช่วยเนี่ย
เขารู้สึก เขารู้สึกแย่มาก
โอ๊ยไม่เอาไม่อยากพลิกด้วย
ทุกคนหยุดแป๊บนึง เหมือนเขาอาจจะพลิกได้ถ้าทุกคนหยุดสักเดี๋ยว
นี่เทียนเทียน
เฮ้ยมันตีลังกาเลยรอบนี้เป็นไงรอบนี้รอบนี้มาแน่โอ้
เทียน
ไม่ไหวแล้วแม่จ๋าเฮ้ยใครก็ได้ช่วย หันมายิงฝั่งนี้ทีอาจจะพลิกได้
นะโอ๊ยเทียนโอ๊ยเทียน
จิน
เทียนตอนนี้
ทีมนี้เขาว่าทีมสีทองแพ้แล้ว
เทียน
เขาเขาอยากออกจากรถก็ทำไม่ได้ ชีวิต
ทำยังไงล่ะ
เขาออกไม่ได้แล้วจิน
ออกไม่ได้เหมือนกันเทียน
เขาติดอยู่ในนี้ตลอดไป
ไปได้โอ๊ยกด reset ยังไงอ่ะโอ๊ย
อืม
โอ๊ย
checkpoint แม่ง show level in workshop คืออะไรวะ
โทษนะ ขอโทษนะ ถ้าทุกคนยังไม่หยุดเราจะโหลด checkpoint นะทุกคน
ใช้อำนาจของ host
เดี๋ยวนี้เอาเราออกไปจากที่นี่ ใครออกจากใครออกจากรถเป็นบ้างอ่ะเอาเท้าออกจากรถยังไงอ่ะ เฮ้ยเกินเท้าออกจากรถไง
ก็ปล่อยมือจาก จากพวงมาลัยไม่เหรอ
เขาปล่อยแล้วมันไม่ติดตีนติดอยู่
ก็ปล่อยตั้งนานแล้วนะ
โหลด checkpoint
ปล่อย
เอาเออว่าตีนติด
แม่ง
เอ้ยเกื้อ เกื้อเอาเราออกให้หน่อยดิอุ้ย
นี่ไง
นั่นไง
ขอบคุณค่ะเก่งมาก
เออ
จินออกได้ไง
แต่เราเราออกจากรถเนี่ยไอ้เกื้อมันยิง ไอ้เกื้อยิงออกให้ แต่ขอโทษนะออกจากรถยังไงเหรอเฮ้ยเฮ้ย
กดอะไรยิง
<laughs> เอา
จบ จบจัด พอใจแล้ว
นี่ไงเทียนจะไปแรปเตอร์ปะล่ะ
เขาจะออกจาก
เออไหนแรปเตอร์
ไหน
โอ้ยโอ้ยโทษนะ
โอ้
เดินหน่อยขอทางให้พี่เดินหน่อย
เออ ชิง
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้เดินเลย
โอ้ย โอ้ย
นั่นหรือเปล่านะจะไปยังไง
เราต้องออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด
ออกไปจากที่นี่
โอ้ เขาเดินไป
โอ้ยเทียนเราล่วงอีกแล้ว
ในแรปเตอร์
โอ้ไม่นะเขาอุตส่าห์เดินขึ้นมา ไปทางนั้นแหละจีนถูกละ
เออ
โอ้ยแต่เราอยู่ข้างล่างเราต้องทำยังไงหรอ
แต่ว่า ใช่เขาก็อยู่ข้างเดียวกับจีนเลยเนี่ย
ต้องขึ้นยังไงหรอ
เขาเพิ่งโดนยิงตกลงมาเมื่อกี้เลย
นั่นสินะ
ต้องขึ้นบันไดไปอ่ะ
นี่เทียนทางนี้ไม่มีทางขึ้นเทียน
โอ้โห
อุ้ยคนเยอะอย่างนี้เล่น Pummel ได้นะเนี่ย
เออ
บอร์ดเกมที่แห่งการแก้แค้นหลังจากยิงอันนี้เสร็จ
โอ้ย
คนต่อไปจะเป็นพวกคุณ เลิกยิงผมสักทีรอให้ผมรู้วิธียิงก่อนเถอะ
ตัวตัวอีเทียน
เรากด E แล้วมันไม่เห็นยิงออกเลยอ่ะ ขอ
เพราะเทียนใช้จอยหรือเปล่า
อืมแต่ก็ใช้คีย์บอร์ดด้วยแต่มันก็ไม่ยิงให้อ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ตัวอีอะนะ
มันกดด้านหลังเนี่ย
กดหมดทุกปุ่มแล้วฮะ ปกติมัน E มันคือปุ่มอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
E คือ interact อะ A ป่ะ จริงแล้ว แล้วถ้วยที่เกื้อไปติดมันเล่นอะไรได้อะ
อ๋อยิงได้ละ น้องๆ เอาหน้ามานี่ <laughs> โอ้ยลุกไม่ได้ เออเออดิยิงได้แล้ว <laughs> จะชำระแค้นพวกเองทุกคน ยิงไปแล้วเว้ย
มาเพื่อน
โอ้ ไปไม่ถึงอะ raptor วันเนี้ย
คน I'm ready
หยุดก่อนทุกคนเราต้องไปให้ถึง raptor
อันนี้ อันนี้ชิงช้าสวรรค์ไหมอ่ะ
ไม่นี่อยู่ข้างๆยิงช้าสวรรค์นี่ไง
ฮะ ใช่ใช่
เดินเลยไปอีก
ไหนแรปเตอร์
ไกลไกลจังวะ
เดินเลยไป เกื้อปีนขึ้นมาตรงนั้นเราปีนได้ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้คือ raptor แน่เลยจิน
โอ้ยเหมือนจะใช่นะ
โอ้ไม่นะตกตอนนี้คือไม่ตลกโอ้ย <laughs> หยุดยิง เอาละชาญ
เกื้อเดินมาไกลมาก
ถ้าเล่น Pummel ชาญจะเป็นคนแรกที่เขายิง Starting in สิบเจ็ดวิโอ้โหขึ้นไม่ได้เลยจิน อ้าวแล้วใครจะกดปุ่มอันนี้
มีปุ่มตรงกลางวะ
อ๋อมีปุ่มมีปุ่ม
ไหนปุ่มเหรอ
ไม่มี
ติดอะ
โดนหลอก
โดนหลอกฮะไปกดปุ่มให้หน่อยแล้วฮะ
<laughs> หาไปกดปุ่มหน่อย
ฮะอย่าเพิ่งเอาเท้าติดนะมันออกไม่ได้
<laughs>
เอาฮะรีบขึ้นมาฮะ รีบขึ้นมาเร็วสิบวิสิบเจ็ดวิรีบเข้ามา
กดแล้ว
ชานชานรีบเอาเท้าติดก่อนเดี๋ยวมันปลิวนะ
เข้ามา รีบเข้ามา
ฉันก็ปล่อยก่อนดีปล่อยนั้นก่อนเดี๋ยวมันจะ
ฮะฮะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ฮะอะไรวะ
<laughs> เอาต่อไป
ฮะ โอ้ยเราทำไงให้หัวอยู่ข้างในอ่ะ
<laughs> จริงก็
นะขอโทษนะ
กระโดดนิดนึงกระโดดนิดนึงเออ
โอ้ยโอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย raptor จริงด้วย
นี่มันใช่ raptor จริงๆเหรอจริงด้วย
raptor เออ raptor จริงด้วย
แต่มันมีที่ล็อกอะ มันปลอดภัยนะ ในนี้ก็ยิงเหรอ เอาละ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะกระเด็นโอ้ยเธอกระเด็นลงมา
โอ้ยล่วง
ยอด ยอด
โอ้ยบิน
เขาไม่ไหวแล้วเขาเท้าไม่
โอ้ยเทียนเหลือแค่เรา
ออก
ติดแล้ว
สองเทียนเทียน
มาเลย
เท้าเราไม่ติดแล้ว
เหลือแค่เราสอง
ไอ้พวกที่ชอบใช้สงครามมันไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอ้ย oh my god oh my god
ขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้
เทียน
เวียนหัวมากเลยจินเขาอยากออกแล้วอะ
นี่แหละแรปเปอร์ของแท้
โอ้ เขากระโดดออกไปแล้วนะจินเออ
ได้
เอ๊ะเขาเดินไปหาจินได้เลยอะ
อ้าว
จินมันจะมันกว่าถ้าเรายืนตรงกลางอ้าวจบพอดี
เทียนเท้าขวาเราติด
ขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้
เลิกเถอะเลิกเลิกขึ้นมา
เปลี่ยนเกมอ้าวขาติด โถ่
<laughs> เล่นอีกรอบเหรอเทียน
ไม่อยากเล่นแล้ว
ชอบเหรอ โอเค ช่วยเหลือ
จินยิงเขาที
เป็นเราที่กระเด็นมาไม่ใช่เทียน
อ่า เปลี่ยนเกม มันมีด่านอื่นอีกไหมจิน
ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
โอเค
นี่เทียนอะไรโหลด checkpoint เหรอ
อืม <laughs> อดทนไม่ไหวแล้ว
โทษนะ
เย่
ไป
ไปเปลี่ยนเกม
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟแทนไหม
ได้
เราทำได้ดีนะเรามีหกคน ห้าคน
ฮะ
เรามีห้า
เอ้ย
ห้าคน
คน <laughs> โทษ
ถึงก็ต้องหือ
ผิด ผิด
โลโล ดาวเลดแม่ง